สวัสดีครับท่านผู้ชมผมต่อศักดิ์ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมวรลบครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมกับพี่วรบเราก็อยู่กันที่ตำบลบ้านไร่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ
บ้านผมเองครับ
ครับผมแล้ววันนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาดูที่ดินวิวภูเขาล้อมรอบอีกแล้วนะครับ
ติดภูเขาเลยครับน้องต่อ
ใช่ครับลักษณะเด่นของที่ดินแปลงนี้นะครับก็เป็นไปตามภาพมุมสูงนะครับเพราะจะมีที่ดินนะครับที่ติดกับทางด้านบนภูเขาด้วยครับพี่วรบ
ครับผม
สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับพี่วรบในเรื่องของเอกสารสิทธิ์นะครับก็จะเป็นนสสามกนะครับ
ครับ
เนื้อที่สิบไร่หกสิบเจ็ดตารางวาครับแล้วก็ขายในราคาไร่ละ สองแสน บาทครับพี่วรบ
ครับผม
แล้วสำหรับที่ดินแปลงนี้ก็จะสูงจากระดับน้ำทะเลนะครับอยู่ที่สองร้อยยี่สิบเมตรแล้วก็ลักษณะเด่นของเขาก็คือติดภูเขานะครับก็คือน้ำไม่ท่วมแล้วล่ะนะครับปัญหาตรงนี้
ครับผม อือฮึ
ที่ดินโซนนี้นะครับพี่วรบก็คือในเรื่องของบรรยากาศเนี่ยในช่วงหน้าหนาวเนี่ยเป็นช่วงอากาศดีใช่ไหมครับพี่วรบ
ครับ โอ้หน้าหนาวนี้หนาวเลยครับน้องต่อแล้วก็ หน้าฝนเนี่ยก็ไม่แพ้กันเลยนะฮะก็ ภูเขาเนี่ยก็จะเขียวชอุ่มเลยครับ
ครับผมท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าที่ดินแปลงนี้นะครับเห็นภาพไหมฮะว่า วิวภูเขาล้อมรอบจริงๆนะครับ
ใช่ครับ
ทางสาธารณะที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับก็จะเป็นทางด้านของหน้าแปลงครับพี่วรบ
อือฮึ
ก็จะเป็นทางด้านของทิศเหนือนะครับ
ครับ
ตลอดแนวความยาวเนี่ยจะอยู่ที่สองร้อยเมตรครับพี่วรบ
ครับ
หน้ากว้างมากนะครับแล้วก็ในเรื่องของทางเนี่ยก็จะเป็นลูกรังบดอัดนะครับแล้วเราก็จะลงมาจากถนนลาดยางครับพี่วรบ
อือฮึ
ก็จะเป็นเส้น สนามหินตุ้มใช่ไหมครับพี่วรบ
ใช่ครับ
แล้วก็เลี้ยวเข้าตามทางเข้ามาเนี่ยจากถนนลาดยางเข้ามาถึงแปลงที่ดินของเราเนี่ยหนึ่งกิโลเมตรครับ
ครับ
ห่างจากน้ำประปาไฟฟ้านะครับหนึ่งกิโลเมตรเท่ากันครับพี่วรบ ห่างจากสถานที่ท่องเที่ยวกันบ้างครับพี่วรบซึ่งโซนนี้เนี่ยต้องบอกว่าอยู่ในแหล่ง สถานที่ท่องเที่ยวเลยนะครับ
ใกล้ๆเลยครับน้องต่อ
ครับผม ห่างจากวัดถ้ำเขาวงสี่กิโลเมตรเท่านั้นครับพี่วรบหรือว่าจะเป็นอวตารรีสอร์ทเนี่ยสามกิโลเมตรเท่านั้น
ครับ
แล้วก็จะเป็นต้นไม้ยักษ์ครับท่านผู้ชม
อ่าฮะ
ห่างจากแปลงที่ดินของเราเนี่ยห้ากิโลเมตรหรือว่าจะเป็นตลาดซาวให้นะครับท่านผู้ชมหกกิโลเมตรเท่านั้น ห่างจากตลาดสดนะครับหรือว่าโรงพยาบาลศูนย์ราชการสถานีตำรวจนะครับหรือว่าตลาดสดเซเว่นซีเจเนี่ยหกกิโลเมตรเท่านั้นครับพี่วรบ
ครับผม
เห็นไหมว่าบอกแล้วว่าอยู่ในแหล่งชุมชนนะครับ
ใกล้ๆเลยครับน้องต่อ
ใกล้ๆแหล่งชุมชนไม่ใช่ ใกล้ๆแหล่งชุมชนนะครับแล้วก็ในเรื่องของการเดินทางนะครับรถเก๋งเข้าได้ไหมครับพี่วรบ
ครับ รถเก๋งผมก็เข้ามาได้ครับ
รถเก๋งเข้าได้นะครับแล้วก็จะห่างจากกรุงเทพเนี่ยสองร้อยกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ
ครับ
สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับท่านผู้ชมในเรื่องของลักษณะของดินครับพี่วรบดูในเรื่องของดินกันสักนิดนึงนะครับ
อ่าฮะ ท่านผู้ชมถามกันมามากครับน้องต่ออยากได้ดินแดงๆครับน้องต่อ
ครับ ครับผม สำหรับดินอ่ะฮะ
แปลงเนี้ย ดินแดงเลยฮะ
ครับเป็นดินแดงนะครับ
ใช่ครับ
ดินแดงนี่เหมาะที่จะปลูก
ทุเรียนครับ
ทุเรียนนะครับสำหรับที่ดินอำเภอบ้านไร่
แล้วก็ ผลไม้เนี่ยได้ทุกอย่างเลยครับ
ครับผมสำหรับที่ดินอำเภอบ้านไร่ครับพี่ลบขออนุญาตแย่งพูดนิดนึงเมื่อกี้นะ
ครับ
นะมันเราจะขัดขัดกันนิดนึงใช่ไหม
อ่าฮะ ครับขออภัยครับ
ไม่มันร้อน
ครับ
มันร้อนด้วย
รีบทำ
รีบทำนะครับลักษณะดินแดงๆแบบนี้ครับพี่วรบเห็นท่านผู้ชมสนใจนะครับที่จะปลูกสวนทุเรียนนะครับอย่างที่ดินแปลงนี้สิบไร่เนี่ยระบบการจัดการน้ำสามารถตอกบ่อบาดาลได้ไหมครับ
<laughs> ครับ ตอกบ่อบาดาลครับน้องต่อใช้โซลาร์เซลล์ครับ
ครับผมเอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดินขึ้นไปทางด้านบนนะครับแล้วก็ไปดูวิวภูเขานะครับที่ติดทางด้านของท้ายแปลงเดี๋ยวท่านผู้ชมตามผมมาครับ
ครับผม
ไปเร็วครับพี่วรบไปเร็วนิดนึง
ไปไปแล้วครับไปแล้วครับ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมกับพี่วรบซึ่งเราก็ขึ้นมาทางด้านของท้ายแปลงที่ดินนะครับพี่วรบเราให้ท่านผู้ชมได้ดูบรรยากาศนะฮะ
ครับผม ก็ลักษณะท้ายแปลงเนี่ยก็จะค่อนข้างเป็นเนินขึ้นมาครับน้องต่อศักดิ์
ครับ
เป็นค่อนข้าง slope ขึ้นมาทางด้านท้ายแปลงที่อยู่ติดเขาครับ
ครับผมแล้วทางด้านหน้าที่ท่านผู้ชมเห็นนี่คือตอนแรกที่เรายืนกันอยู่นะครับคือทางสาธารณะทางด้านหน้านะฮะ
ใช่ครับ
ซึ่งตอนนี้เราก็อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับเก็บภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้เห็นล้อมรอบด้วยวิวเขาครับพี่วรบ
ครับผมโอเอ่ออย่างเช่นขวามือเนี่ยครับ
ครับผม
ตรงตรงด้านหน้าท่านผู้ชมเนี่ยก็เขาขวางครับแล้วก็มีเขาเล็กเขาน้อยอีกหลายเขาเลยครับจำไม่หมดครับน้องต่อ
ครับผมพี่วรบครับทางด้านหลังนะครับ
ครับ
โดดเด่นอีกแล้วนะครับ
โดดเด่นเลยครับเอ่อในเรื่องติดเขาครับน้องต่อ
ครับผมสำหรับที่ดินแปลงนี้ครับพี่วรบในเรื่องของความโดดเด่นเนี่ยนะครับก็คงจะเป็นท้ายนะติดภูเขานะครับ
ครับ
เหมาะที่จะปลูกบ้านพักครับพี่วรบหรือว่าทำห้องน้ำแบบเปิดโล่งอะไรลักษณะประมาณนี้ผมก็เรียกไม่ค่อยถูกนะครับแต่เคยไปพักโรงแรมนะครับบางทีเขาก็มีลักษณะ
ครับ อ่าฮะ
รีสอร์ทเนี่ยนะเขาบางทีเขาก็จะมีเปิด open นะครับพี่วรบ
Open ด้าน
อาบน้ำอาบท่ากันอะไรเงี้ยนะครับมีความรู้สึกแบบสบายๆนะครับ
อ่าฮะ ไม่ต้องกลัวใครแอบมองเลยครับตรงเนี้ย
มันก็ไม่แน่นะพี่วรบนะเดินยุ่มยุ่มอยู่คนหรือลิง
ลิงลิงลิง
อ๋อลิงใช่ไหมพี่นะครับก็ถือว่าเป็นแปลงที่สวยอีกหนึ่งแปลงนะครับล้อมรอบไปด้วยวิวภูเขา
ครับ
แล้วลักษณะเด่นเนี่ยนะครับก็คือท้ายติดเขาครับพี่วรบ
ติดเขา ครับซึ่งเอ่อเอกสารสิทธิ์ลักษณะแบบนี้น้องต่อ
ครับ
ค่อนข้างหายากครับ
ค่อนข้างหายากนะครับ
ถ้าติดเขาจริงๆเนี่ยจะไม่ค่อยมีเอกสารสิทธิ์ครับ
ครับผมแล้วสำหรับที่ดินของอำเภอบ้านไร่แล้วซึ่งตรงนี้อยู่ในแหล่งท่องเที่ยวอย่างที่ผมบอกกับท่านผู้ชมตั้งแต่ตอนต้นมานะครับ
ครับ ครับผม
อยู่ที่ตำบลบ้านไร่นะครับอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับสำหรับในเรื่องของรายละเอียดท่านผู้ชมสนใจติดต่อสอบถามนะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่าง
ครับ ครับ
สามารถนัดดูแปลงที่ดินได้ทุกวันส่วนวันนี้นะครับผมกับพี่วรบขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน อี พี หน้าครับสำหรับวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ